อยู่กับผมนะครับ NIRANCAN แล้วตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับเกม Devil May Cry Work of Combat นะครับผม <laughs> เกมนี้แหละทุกคนในที่สุดก็ได้เล่นสักทีเว้ย ในเวอร์ชันแบบ global นะครับผม มากูรอมานานแล้วไอ้เหี้ยสุดท้ายกูได้เล่นสักที นี่แหละ ไปเลยครับ login ไม่ได้เล่นแล้วเว้ย ขอโทษนะครับที่หายไปนานเพราะว่า ก็คือซุ่มนะครับซุ่มเกี่ยวกับข่าวเกมนี้นะครับผมว่ามันจะออกเมื่อไหร่ สุดท้ายมันก็ออกสักทีนะครับผมเวอร์ชันภาษาอังกฤษ เฮ้อหูละเซ็งชิบหายเลยคลิปไม่อัดตลอดเลย มาต่อดีกว่าคราวนี้ถ้ามันไม่อัดอีกนะ กูจะ ไม่เอาเกมนี้ลงแล้วไอ้เหี้ย กูแต่ภาพสวยจัดเลยว่ะ น่าจะเรียวแล้วมั้งเนี่ย อันนั้นลอกเดิมเลย มาเจอดอกไม้ที่ไม่มีผู้หญิงเลยเนี่ยนะเอาจริงดิ เรื่องค่อยคุยกันทีหลังนะเรื่องดอกไม้อะ เดี๋ยวให้ นี้ กลับมาในข้อเสนอเดิมก่อน อะไรคึบครับคึบครับอะไรกัน โอ้โห มันมาว่ะ ไอยมทวยหัวคูด ดู cutscene ไปก่อนนะครับผม cutscene แบบไม่มีเสียง ปัง <laughs> นี่มันต้องอย่างนี้เดียววะ ตันเต้กู มึงรู้จักเปล่า บุตรแห่งสปาร์ด้านะฮะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวจัดการไอ้เหี้ยพวกนี้ก่อน 3-1นะไม่ใช่ปัญหาเลย เย้ ฮ่าฮ่าโอ้โหได้เล่นแล้วกู ดาบลอย เฮียจับเวียง เตะตอกอกเฮียสุดยอดมาก อันนี้เหมือนจะเป็นอิตาเอบอกว่าดันเต้เคยโดนเอา มีดตัวเองเสียบอกมานะในภาค 4โดนหลานตัวเองเสียบอก โอเคดังคุยเรื่องธุรกิจได้แล้ว โอเคแค่เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาดอกไม้มาให้นะ ก็ได้ตอนนี้จะเอาอะไรบอกมาดิ ก็แค่พวกปีศาจมันออกมาอาละวาดอีกเยอะ ก็เลยอยากจะให้ไปดูอะไรสักอย่างหรือทำอะไรสักทีทำอะไรสักครั้งเอ้ยสักที เฮ้ย เดี๋ยวจัดให้ ปก โอ้ดันเต้กู เด้งไหมอย่าเด้งนะมึงไอ้เหี้ย Chapter 1การเริ่มต้น เมืองแห่งไฟ อ่ะฮะ Mission Start อะไรก็ไม่อะไรก็ไม่รู้ชิบหาย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรก็ไม่รู้อ่ะมาเล่นกันเถอะ ทางนี้ถ้าไม่ดีนะกูจะเปลี่ยนแอปจริงๆด้วย เปลี่ยนแอปอัดหน้าจอแม่งไอ้สัตว์ เดี๋ยวตั้งกราฟิกก่อนนะ นี่ เราปรับเป็นแบบ smooth normal normal ไหม ลอง normal ไหม มันจะเล่นได้ไหมดูสิ ค้างเลยเว้ย เอาค้าง โอเค เอา normal ก็ได้นะเนี่ย